สวัสดีครับ ข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวต่อเนื่องฮะของคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับคุณติ๊กกนิษรินทร์พัชรภักดีโชติหรือว่าคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ซึ่งกลายเป็นอดีตสามีภรรยากันไปจริงๆเขาก็หย่ากันมาตั้งแต่ต้นปีนะแต่ตอนนั้นบอกว่าแก้เคล็ด แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณหนุ่มก็เอาใบหย่ามา มาโพสต์ใน อินสตาแกรม พร้อมกับคลิปเสียง เกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าตัวของคุณหนุ่มที่อดีตภรรยานั้นเอาไป จึงเป็นที่มาของข่าวคราว โต้ตอบกันไปมาทาง ไอ จี แล้วก็ทำให้หลายคนก็เริ่มจะรู้แหละว่า ปัญหาน่าจะมาจากเรื่องเงินแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะจนล่าสุดคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ก็ไปออกรายการโทรทัศน์วันนี้แหละนะฮะแล้วก็ยอมรับ ว่าก็มีปัญหาเรื่องหนี้ หนี้สินซ้ำซากนะฮะแล้วก็เอาทองเอาทรัพย์สินต่างๆแล้วคุณหนุ่มศรรามก็ต้องตามมา เคลียร์เรื่องหนี้มาโดยตลอด นะครับแล้วก็สาเหตุเนี่ยคุณติ๊กก็บอกว่ามาจากหลายสาเหตุแต่สาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องเล่นการพนัน แล้วก็ดูจาก ในโลกออนไลน์ ดูจากการโพสต์พาดหัวข่าวของเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็ ก็เหมือนจะมาว่า เหตุผลหลักๆคือมาจากเรื่องการพนัน นะฮะซึ่งเอาละกรณีต่างๆนะของคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เรื่องพฤติกรรมของเธอเรื่องต่อไปในอนาคตเรื่องที่เธออยากจะพบหน้าลูกอะไรก็ก็คงว่ากัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาย้ำก็คือเรื่องของ การเล่นพนัน นะซึ่งผมเชื่อว่าก็มาจากหลายรูปแบบนะนะไม่แน่ใจว่าคุณติ๊กนั้นไปเล่นพนัน ในวงในบ่อนเลยหรือว่าเป็นพนันออนไลน์ ที่ผมอยากจะย้ำคือเรื่องของพนันออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนั้น มันเข้ามานะฮะเรียกว่า เอ่อเป็นปัญหาสังคมใหญ่โตเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าคนที่ไปติดพนันออนไลน์นั้นก็มีตั้งแต่ระดับ นักศึกษา นักเรียนด้วยซ้ำไปนะฮะคนทำงานจนถึง คนวัยกลางคนถึงผู้สูงอายุจะเห็นว่าเวลามีคดีอาชญากรรมปล้นร้านทอง ปล้นร้านสะดวกซื้อ พอไปสอบถามเหตุผลก็สาเหตุมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือติดยาสองก็คือติดพนันออนไลน์ นี่จึงเป็นปัญหาสังคมพอสมควรเลยนะฮะเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆมากมาย พนันออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเล่นง่ายมากครับถ้าย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีก่อนตอนที่โลกโซเชียล ยังไม่แพร่หลายขนาดนี้พูดง่ายๆคือยังไม่มีโปรแกรม ไลน์ ต่างๆเนี่ยนะฮะการที่เราจะเล่นพนันออนไลน์นั้นเราต้องไปโหลดแอป มาไว้บนมือถือ แล้วจะมีคนที่คอยขายชิปนะครับเช่นเราอยากจะ เอ่อเข้าไปมันจริงๆมันจะมีอยู่ไม่กี่ค่ายเท่านั้นนะฮะบ่อนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทางฝั่งกัมพูชาหนึ่งละแล้วฝั่งทางพม่าหรือเมียนมาเนี่ยอีกหนึ่งก็จะมีสองฝั่งแค่นี้แหละก็มีอยู่ค่ายที่เล่นพนันออนไลน์ก็จะมี มีไม่กี่ค่ายนะว่างั้นเถอะนะฮะเราก็ไปโหลดแอปนี้มาแล้วเราก็ไปติดต่อคือจะมีคนที่คอยขายชิปและคอยมาติดต่อเรานะครับอย่างเช่นผมอยากจะเล่นก็ซื้อชิป ห้าพัน ผมก็จะโอนเงินให้กับคนที่ขายชิปคือคนที่รู้จักเรานี่แหละ ห้าพัน เขาก็จะนะฮะคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบพอเราเปิดแอปเล่นพนันออนไลน์เนี่ย มันก็จะมีชิปมาให้เราเล่น ห้าพัน พอหมดเราก็โทรไปโอนเงินไปเขาก็เติมให้ใหม่ พอเข้าไปมันก็จะมีบาคาร่าหรือภาษาชาวบ้านคือป๊อกเด้งนะครับป๊อกแปดป๊อกเก้า เราก็แทงฝั่งเจ้ามือหรือผู้แทงอ่านะครับนี่คืออย่างหนึ่งก็มีประมาณสิบโต๊ะ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ไฮโลไฮโลนี่คนไทยชอบนะจะมีประมาณยี่สิบโต๊ะ นะของแต่ละเว็บเนี่ยนะฮะของแต่ละแอปเนี่ย ก็จะมีหลักๆเมื่อก่อนจะมีแค่นี้นะฮะมีบาคาร่าแล้วก็ไฮโล นะครับ เราก็เลือกฮะว่าจะเล่นโต๊ะไหนพอคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นภาพหญิงสาวชาวเขมรนี่แหละว่างั้นเถอะนะแกก็จะนั่งแกจะยืน เหมือนไม่รู้ไม่ชี้มองหนูมองนี่ เหมือนกับไม่สนใจอะไรว่างั้นเถอะแล้วก็แจกไปเวลามันก็จะนับถอยหลังเราก็จะกดว่าเราจะโยนเอ่อจะพนันชิปเท่าไหร่ นะครับห้าสิบร้อยพันอะไรก็ว่าไปนะฮะเออมันแล้วแต่เครดิตเรานะว่าเราจะเล่นเต็มที่ได้ครั้งละเท่าไหร่ นะครับ นี่คือรูปแบบนะในในสัก สี่ห้า ปีก่อนจะเป็นลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องหาคนขายชิปแบบนั้นละนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไป นะครับในเว็บ นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ก็จะมี เอ่อไลน์ ตรงมาหาเราเลยนะครับให้เราเนี่ย กดแล้วก็แชทกันทางไลน์ทักกันคุยกันว่าโอนเงินยังไงตลอดยี่สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับและสุดท้ายก็ลิงก์เข้าไป นะฮะในเว็บซึ่งเราเล่นบนมือถือเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีทั้ง เอ่ออย่างที่บอกบาคาร่า ป๊อกเด้ง เอ่อ ไฮโล พนันฟุตบอล นะครับเล่นหวยก็อยู่รวมกันหมดเลย นะครับถ้าจะถามว่าและไอ้พวกเว็บพวกนี้ มันหายากมันไม่ยากฮะ แค่เรากดว่าดูหนังออนไลน์ <laughs> นะครับหรือแม้แต่เรื่องของฟุตบอล ฟุตบอล อะไรก็แล้วแต่ นะฮะตามแม้แต่ตามเพจ Facebook นะครับที่มีภาพ ไฮไลท์ ฟุตบอลแต่ละคู่เนี่ย ก่อนที่จะได้ดูมันก็จะแทรก นะครับพวกเว็บพนันออนไลน์ต่างๆมากมายแต่จริงๆแล้วก็มากยังไงก็จะมีอยู่ไม่กี่ค่ายนี่แหละนะฮะอ่านะครับ ต่างๆเหล่านี้ฮะ มันทำให้ คนเนี่ย หลงแล้วก็ติดแล้วก็เล่น แล้วก็จะมีเทคนิคนะครับท่านผู้ชมครับก็คือแรกๆเนี่ย พวกคนแจกไพ่คนเขย่าลูกเต๋าเนี่ยมันจะทำให้เราได้ก่อนนะเขาก็จะมีเทคนิคของเขาล่ะนะฮะแล้วพอ พอเราเล่นได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกฮึกเหิม นะครับแล้วก็คิดว่าเออไม่ยาก แล้วมันก็จะเล่น และนิสัยคนนะฮะเมื่อเสียแล้วอยากเอาคืนนี่เป็นสิ่งสำคัญ ของคนเล่นพนันและทำให้หมดตัวคือพอเสียและจะเอาคืน นะครับ ตานี้เล่นไปพันหนึ่งเสียตาหน้าเบิ้ลเลย สองพัน เจ้าคืน พอ สองพัน ยังเสียอีก คือสมมติเล่นไฮโล ออกต่ำ อ่า แต่เราแทงสูงเราเสียแล้วพันหนึ่งตาหน้าเราแทงต่ำอีกก็ออกสูงอีกโดนไป สามพัน แล้วโดนไป สามพัน เพราะตาต่อไปเราก็ต้องแทงเพื่อเอาคืนแล้วก็ สี่พัน ห้าพัน มันก็จะกลายเป็นทวีคูณทบต้นทบดอกจนหมดตัว นะครับผมมีพรรคพวกหลายคน นะที่ หมดตัวกับเรื่องของพนัน บางคนเสียไปเดือนเดียวใน สองแสน บางคนเดือนเดียวเสียไป แปดแสน มีรุ่นน้องเป็นนักศึกษาครับ พ่อแม่โอนเงินมาให้เป็นค่าหน่วยกิต แต่ว่าเอามาเล่นพนันออนไลน์เล่นพนันบอลหมด ต่างๆเหล่านี้ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของพนันออนไลน์แล้วผมก็เห็นหลายต่อหลายคนนะที่เป็นเน็ตไอดอล ก็พอกดเรื่องไปดูสมมติดูหนังออนไลน์นี่จะโผล่หน้ามาแล้วนะครับเออเชิญชวนเล่นพนันออนไลน์ ก็มันมี ช่องว่างทางกฎหมายฮะในการที่จะไปเปิดเว็บ ตามแนวชายแดน พวกนี้ส่วนใหญ่จะไปเปิดมีอยู่สองมีอยู่สองจุดก็คือฝั่งเขมรนะแต่ปอยเปตจุดหนึ่งแล้วก็จะเป็นฝั่งพม่า นะฮะ แถวเกาะสองอีกอีกจุดหนึ่งมันจะมีสองจุดแค่นี้แหละนะครับ ก็จะใช้ ช่องว่างทางกฎหมายที่ยังทำกันได้อยู่ แต่เห็นก็ยังลอยหน้าลอยตาทำกันแต่เรื่องพนันออนไลน์เนี่ยผมที่เอาข้อมูลมาบอกวันนี้ก็เพื่อให้ผู้ปกครอง หรือว่าคนวัยทำงานได้รับทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเว็บต่างๆก็มีเทคนิค ในการที่จะเรียกลูกค้าในการที่จะทำให้เราได้ก่อนแต่พอเราเริ่มเล่นหนัก เชื่อไหมครับว่าเวลาที่เรากดเข้าไป เราใช้ user password เนี่ย โต๊ะพนันต่างๆนี่เขาสามารถที่จะ กดมาดูได้เลยว่าเขาอยากจะดูว่าคนนี้ เจาะเป็นรายคนได้เลยสมมุติว่าเห็นแล้วว่าคนนี้เริ่มเล่นหนักเขาจะเจาะเจาะเป็นรายคนได้ นะแล้วเวลากล้องจับ ไอ้น้องๆสาวๆที่แจกไพ่ที่เขย่าอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าหลังจอหลังกล้องที่เขามีมีจอมีอะไรมีคนคอยบอกว่า ตานี้คนเล่นมาเล่นสูงเล่นต่ำอะไร เขามีเทคนิคเขามีทีมงาน เพราะพวกนี้นะครับเรื่องของผลประโยชน์นี่มันไม่ใช่ระดับล้านสองล้านมันเป็นร้อยล้านพันล้าน นะครับการที่ เราหวังจะรวย ไปเอาเงินจากคนเหล่านี้ จากวงการพนันออนไลน์ยากครับยาก เพราะเจ้าของเว็บ เจ้าของโต๊ะต่างๆต่างหาก ที่รวยแต่คนเล่นจน เป็นหนี้ กินเหล้า <laughs> แล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่นั้น จบลงเหมือนกรณีคุณหนุ่มศรรามกับคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ก็ได้นะครับนี่เป็นข้อมูลนำมาเสนอวันนี้ครับสวัสดีครับ